เมื่อก่อนในยุคหนึ่งเวลาจะปั้นดาราจะต้องชีวิตน่าสงสารเป็นเป็นเด็กเก็บ
น่าสงสารแต่เวลาเวลาเปลี่ยนเทสอาจจะดูตี๋ๆแล้วดูเป็นผู้ชายรวยๆแล้วก็ดูเป็นผู้ชายหยิ่งๆแล้วก็แต่จิตใจต้องดีอย่างเนี้ย
perfect
ผู้ชายของพี่เอที่พี่เอชอบเลยอ่ะนั่งอยู่ข้างขวามือพี่เอใช่พี่เอชอบคนที่เป็นลูกเจ้าของห้างไอ้เนี้ยชอบตี
นางชอบอย่างนี้
เจ้าชาย
ไอ้เนี้ยเออเป็นเจ้าชายในละครถ้าสาวสวนยางได้มาเจอลูกเจ้าของห้างอ่ะมันน่าจะเลิศนะละครเรื่องนี้
เออ
เขาจะเอาเราไหมเอเอ
นี่ไอ้เนี้ย เขาไม่เอาสิพี่มดดำเราเลยทำได้เป็นแค่ผู้จัดการไอ้เนี้ยเดี๋ยวให้เขาไปแต่งงานกับคนอื่นไปไอ้เนี้ยแล้วเราก็นั่งมองในวันแต่งงานแล้วก็น้ำตาไหลแล้วก็ใส่ซองหนาๆไปให้แล้วก็ยิ้มแล้วก็มีความสุข
ขอบคุณที่น้องมาขอบคุณทางช่องสามด้วยที่น้องอู๋มาวันนี้
ครับผม
ค่ะ
ถือว่าน้องอู๋ตอนนี้เรียกว่าเป็นกระแสที่ถือว่าเป็นพระเอกใหม่
ครับ
ของทางช่องสาม
อืม
ละคร on air ก็คือจันทร์อังคารพุธเนี่ยเป็นของพรหมลิขิต
ใช่ครับ
พุธพฤหัสละครน้อง
เป็นละครวันพฤหัสศุกร์ครับ
พฤหัสศุกร์ฮะ
อ่ากลเกมรักนะฮะ
พฤหัสศุกร์ค่ะ
อ๋อคุณเล่นด้วย
คนเกมรัก ใช่
แน่นอนดีครับผม
เออบทอะไรฮะพระเอกหรือพ่อ
แน่นอนค่ะ
พ่อครับผมครับผมแน่นอนนะเป็นบทที่ใฝ่ฝันครับผมเป็นความฝันของผม
พ่ออยู่แล้วล่ะ
เป็นความฝันนะพี่น็อตนะ
แต่พี่พี่น็อตไปเช้ามากเลยครับพี่น็อต
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าพี่น็อตจะจะจะต้องมีแต่งหน้าด้วย
อ่าหน้าเละด้วย
โอ้เห็นพี่น็อต
ที่จริงแล้วน้องอู๋เคยมาเยี่ยมรายการแฉของเราแล้วนะ
เคยมาในเซตของเด็กพี่เอ
ใช่ครับ
เซตพี่เอ
ชุดหนึ่ง
แต่
ที่พี่เอเปิด
ใช่
ตอนนั้นปุ๊บหนูยัง
ตัวเด็กใหม่
New Gen นะนะ
ตอนนั้นหนูยังไม่ได้เป็นดารา
เป็นแล้ว
ยังไม่ได้
ตอนนั้นยังแสดง
เล่นแล้ว
ละครยังไม่ออกอากาศ
อยู่แต่ว่าละคร
แต่ยังไม่
กำลัง
ยังไม่ออก
ออกอากาศ
ยังไม่ออก
กำลังถ่าย
อากาศ
ใช่
ทำค่ะน้องมดดำค่ะน้องเอมี่ค่ะ
ปรากฏว่าน้องออกอากาศไปปุ๊บคนอยากจะรู้จักน้องกันเยอะมากๆ
อืม
ครับ
พี่เอไปเจอน้องตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เจออูตอนนั้นสิบห้าสิบหกไม่อู
สิบสิบหกครับใช่
สิบหกไอ้เนี้ยค่ะพี่มดดำแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าอ่ะเหมือนเมื่อกี้นั่งคุยกับน้องหมอเคสว่าพี่เอจะทำอะไรก็แล้วแต่พี่เอจะไม่รีบเหมือนกล้วยที่เราเอามาบ่มตอนที่มันยังไม่ทันแก่อะค่ะ
อืม
อืม
สุกไปมันก็ไม่หวาน
อืม
พี่เอก็เลยบอกน้องหมอเคสว่าทำไมพี่เอต้องเตรียมอูถึงหกถึงเจ็ดปีเพราะพี่เอรู้สึกว่าผลงานของพี่เอที่มอบให้กับทุกๆคนดูเขาไม่เคยผิดหวังกับเด็กปั้นพี่เอเลย
อืม อืมอืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าพี่เอทำทั้งทีก็ต้องทำให้ดีถ้าทำไม่ดีพี่เอก็จะไม่ทำ
ครับ อ๋อ
กับอูนี่พี่เอพูดเลยว่าอูถ้าท้อก็กลับหลังหันได้นะถึงพี่เอจะลงทุนอะไรไปแล้วแต่เพราะบ้านเขาก็ทำธุรกิจเอ่อ
ครับ
บ้านเขารวยอยู่แล้ว
ห้างบิ๊กซงอะค่ะบิ๊กซงก็เหมือนกับเป็นธุรกิจของโช
อ่าเขารวยอยู่แล้ว
ของที่บ้าน
ห่วยที่
โชว์หัว
ใช่
ที่ขายดี
อ๋อบิ๊กซงคือของเขา
ของเขาค่ะของเขา
อืม
บิ๊กซงเราเคยเห็นตามมีอยู่ทั่วประเทศ
ที่สมุทรสาครค่ะ
อยู่สมุทรสาครครับ
ใช่ไหมตอนนั้นที่พี่เอไปเจอหนูทำอะไรอยู่ลูกอ่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ตอนเจอพี่เอก็จะเป็นตอนช่วงมปลายครับเป็นตอ
ฮะ
ค่ะ
นมสี่
ค่ะ
พี่เอติดต่อมา
ไปเจอที่ไหนไปเจอที่ไหน
ที่โรงเรียนสวนกุหลาบ
พี่เอติดต่อผ่านรุ่นพี่ที่สวน
ผ่าน
อ
กุหลาบมา
รุ่นพี่
เออ
ครับว่าแบบ
คือพี่เออ่ะพ่อกาโม่
่า พี่เอถามน้องถามน้อง
ค่ะอ่าถามน้องโอเคโอเคโอเค
แล้วไงต่อครับ
เอตอบใหญ่เลยนะ
เออให้น้องได้พูดบ้าง
โอเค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 พี่
แล้วเรา
เออ
น็อตค่ะพี่เป็นคนพูดเยอะ
ก็เลย อูก็เลยได้ได้ contact พี่เอมาก็เลยคุยกันว่า พี่เอถามอูว่าอูสนใจไหมแต่ว่าช่วงนั้นที่บ้านอยากให้อูโฟกัสกับการเรียนก่อนเขาเลยส่งอูไปเรียนที่ต่างประเทศ
อ่าฮะ
ไปเรียนที่ไหนลูก
ไปเรียนที่อเมริกาครับ
ให้หนีพี่เอไปไกลๆอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
คือจะเป็น
ให้ไปเรียน
plan ตั้งแต่ก่อนที่เจอพี่เอแล้ว
อ๋อ โอเคโอเคอ่า
ตอนนั้น จะหนูติดติดที่มหาวิทยาลัย
เอ่อไปไปเรียนมปลาย
ไปเรียนมปลาย
ไปเรียนออก high school เลย
ก่อนครับ ใช่ครับ
อ่า
หลังจากนั้นปุ๊บ
หลังจากนั้นอู๋ก็ย้ายไปที่ซีแอตเทิลครับไปเรียนเอ่อที่ University of Washington
อ๋อ
อืม
แล้วแล้ว
แล้วก็พอจบปุ๊บก่อนจบเนี่ยพี่เอก็ทักมาทักมาอยู่
กี่
จบคือจบ
ตลอดครับ
ปี
มหาวิทยาลัยเลยเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือรวมแล้วเจ็ดแปดปี
อ๋อ
ใช่ครับเจ็ด
ใช่ค่ะ
เขาไปเรียน high school ก็ต้องสาม
ปี
ใช่
เรียน high school สองครับ
สอง
เราไม่ได้มหาลัย
มห้ามหก
แล้วก็
อีก
แล้ว
เรียน
ปุ๊บ
เรียนมหาลัยอีก
มหาลัย
ไปต่อ
พี่
สี่ปี
มหาลัยอีกสี่
หมอถามได้นะ
เป็น
เป็นหก
พี่หมอเค
หกปี
ปี
ถามได้
ใช่ครับ
ตอนนั้นพี่เอยังจะคิดจะติดต่อเขาอีกเหรอ
แต่ว่า แต่พี่เอทักมาอยู่ตลอดเลยครับ
พี่เอรู้ไม่ท้อเลยเราทำอะไรเราจะไม่เคยท้อเพราะว่าพี่เอรู้สึกว่าบุคคลบุคคลนี้พี่เอรู้สึกว่าเขามีอะไรอยู่นิดนึงอ่ะที่พี่เออยากให้ประชาชนหรือว่าอยากให้ทุกคนได้รู้จักในตัวตนเขาเหมือนที่วันหนึ่งที่พี่เออยากให้คนรู้จักป๋อณัฐวุฒิณเดชน์เวียหรือว่าหมากปริญอย่างเนี้ยแล้วพี่เอก็รู้สึกว่าอู๋เนี่ยมันมีอะไรที่
อืมอืมอืม ครับ
ที่พี่เอรู้สึกว่าไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนคนอื่นอ่ะพี่เอมี
อืม
sense อ่ะว่า
พี่เอเห็นอะไรในตัวเขาในวันที่คือเด็กมากๆบางทีความความ
ขอบคุณครับค่ะ
charming หรือความเป็นหนุ่มเต็มตัวมันก็ยังไม่ออกมานะพี่เห็นเห็นวันนั้นเห็นอะไรในตัวน้องเขา
ค่ะ คือเวลาเปลี่ยน taste มนุษย์ก็เปลี่ยนเมื่อก่อนเราอาจจะ taste พระเอกเราอาจจะแบบว่า
เข้มเข้ม
เหมือนเข้ม
เข้มเข้ม
เออ
เข้มหล่อๆไทยๆอย่างเงี้ยแต่เวลาเวลาเปลี่ยน
ไทยๆ ค่ะ
taste อาจจะดูตี๋ๆแล้วดูเป็นผู้ชายรวยๆแล้วก็ดูเป็นผู้ชายหยิ่งๆแล้วก็แต่จิตใจต้องดีอย่างเนี้ย
perfect
อืมอืมอืม
perfect แต่จิตใจดีเหมือนพระเอกเกาหลีที่เราดูหนังเกาหลีที่
อ่าโอ้
เออว่ะ
ที่พระเอกรวยมากไอ้เนี้ยค่ะเหมือนซินเดอเรลล่าได้เจอกับเจ้าชายไอ้
โหนี่เขาตามเทรนด์ตลอดแล้วเนี่ย
เออ
โปรไฟล์
เนี้ยค่ะ
จริง
ดี
เออ
เอเอพูดถูกเมื่อก่อนพระเอกจะต้องจนๆมาแล้วสร้างเนื้อสร้างตัวสู้ชีวิตมา
ใช่ ใช่
จริง
เพราะฉะนั้นเหมือนถ้าได้พระเอกอูเป็นเป็น
เออ
เฮ้ยมอง
พระเอกใน
จริง
ขาด
ชีวิตจริงเราก็ได้พระเอกเป็นลูกเจ้าของห้างมาเป็นสามีไอ้เดียซึ่งชีวิตจริงของพระเอกมันต้องเป็นแบบนี้แล้วมันต้องเนรมิตบทพระเอกมาในชีวิตจริงเลย
ซึ่งจริงๆชีวิตเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ โอ
เออ
มันถึง้จะคนดูถึงจะอิน
ผู้พี่เอมองขาดมากเลยอ่ะ
พี่ก็เลยเลือกอู
พี่เมื่อก่อนในยุคหนึ่งเวลาจะปั้นดาราจะต้องชีวิตน่าสงสารเป็นเป็นเด็กเก็บจานเป็นเด็กล้างจานเป็นตัวประกอบมาก่อน
น่าสงสารเป็นตัวประกอบมาก่อนอะไรแบบนี้
จะต้องเข้มเข้ม
คนเออเป็นเด็กไฟมาก่อนแต่พอสอเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน
เออต้องแต่งตัวมอซอต้องแต่งตัวแบบทุกอย่างปุ๊บจะต้องแบบว่าอู้สู้ชีวิตจนดัง
ค่ะ ใช่
คนทั้งประเทศจะรัก
ใช่
แต่วันนี้เทรนด์มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว
ไม่ใช่อย่าง
ต้องเกิด
คุณจะ
นั้น
ต้องเกิดมาเป็นพระเอก
ต้องขับรถซุปเปอร์คาร์มาแล้ว
ค่ะ
อืม
ใช่
คุณจะต้องเรียนจบเมืองนอกแล้ว
ใช่
คุณจะต้องมีโจทย์ว่าเป็นมีธุรกิจในครอบครัวมาก่อนแล้ว
ใช่ ไม่ต้องมาสร้างแบบว่า mindset ให้คนคิดอะว่าคนนี้น่าจะชีวิตจริงเป็นแบบนี้แล้วชีวิตในละครเป็นอีกแบบ
เออ
อืม
เอามาแบบแบบพระเอกในชีวิตจริง
ละครจะเป็นยังไงไม่สนใจจะเล่นจนก็ได้แต่ตัวจริงเป็นเจ้าชายอยู่แล้ว
เออตัวจริงต้องเป็นพระเอกในชีวิตจริงเลยเดี๋ยวค่ะ
โอ้โหเออ
แล้วเขาเป็นคนยังไงรู้เปล่าพี่มดดำปกติเวลาเด็กพี่เอมาพี่จะเปลี่ยนชื่อใช่ป่ะ
มองขาด อืม ครับ
คืออู๋มันเหมือนชื่อรุ่นพวกเราอะชื่อโหลอะ
เออ
เวลาพี่จะเปลี่ยนปุ๊บเขาก็ไม่ยอมเขาก็ดื้อเขาบอกอ๋อพี่เอครับพอดีชื่อนี้พ่อหรือคุณคุณลุงตั้งให้นะคะ
เออ
ใช่ครับเป็นคุณพ่อตั้ง
แล้วคุณลุงเสียไปใช่คุณพ่อตั้งเขาก็เลยบ้อกว่าชื่ออูพี่เอบอกว่าอ่ะถ้าไม่ดังต้องห้ามว่าพี่เอนะเพราะว่าพี่เออยากตั้งเป็นชื่ออื่นที่มันดูแล้วแปลกๆ
โอ อ่า
อย่างเช่นอย่างเช่นชื่ออะไรบ้างอะคะพี่
เก๋ๆ อ่ะตอนแรกพี่เอตั้งมาเป็นชื่ออะไรนะคะ
มีชื่อทันครับ
ชื่อทัน
เออชื่อทานแล้วชื่ออะไรอีกนะคะ
ชื่อทัน
คือตั้งมาประมาณยี่สิบชื่อให้นางเลือก
นะไม่เอา
ใช่อูเลือกอูเลือกอยู่ชื่อเดียวครับชื่อ
ไม่เอาเลย
เอออูเออเออเลือกอยู่ชื่อทันแต่
ทัน แต่ว่าสุดท้ายครับไม่ไม่ได้ใช้
สุดท้ายที่บ้านก็ประชุมกันว่าให้ใช้ชื่อเดิมไอ้เนี้ย
ชื่อเดิมเถอะ
ใช้ชื่อเขาเถอะอืม
ค่ะเออเดี๋ยวค่ะ
หนูรู้ไหมว่าตอนนี้คนอยากรู้จักน้องเยอะมากเพราะว่าตั้งจริงๆยังไม่ค่อยได้ออกอากาศ
ยังใช่ครับ
รายการสักเท่าไหร่
ไม่ได้ออก
ยังไม่ค่อย
ที่
เลย
ไม่ได้ออกเลยครับ
ไม่ได้ออกรายการสักเท่าไหร่วันที่เรียนจบจากอเมริกาจบรับปริญญาตรีปุ๊บพี่เอก็ทักมาอีก
ใช่ครับทักมาตลอดว่าจะกลับมาเมื่อไหร่แล้วคือกลับมาเนี่ยคือจะอยู่ยาวหรือเปล่าหรือจะเรียนต่อไหม
อืม
คือพี่เอคุยอยู่ตลอดเลยครับ
อืม
ตอนนั้นน้องตอบพี่เอไปว่าไง
อูก็คือถ้าอูกลับมาอูก็จะติดต่อพี่เอซึ่งอูกลับมาวันแรกที่อู
ลงเครื่องเหยียบแผ่นดินไทย
เหยียบไทยใช่ครับวันแรกที่ เหยียบไทยเลยมีช่วงนั้นปีโควิดพอดีก็ quarantine สักแป๊บหนึ่งแล้ววันแรกที่ออกมาจากเอ่อโรงแรมเลยครับ
อืม อืม
ก็ไปบ้านพี่เอเลย
เท่าที่พี่รู้
ค่ะ
หนึ่งเปลี่ยนชื่อแต่ตอนนั้นคงยังหาเปลี่ยนชื่อไม่ยอมเปลี่ยน
ค่ะ พี่มดดำถามได้หมดเลยค่ะไม่มีความลับ
สองสองทุบหน้า
เออ
อืม
ต้องโดนทุบไหม
เป็นคนแรกที่ไม่ยอมไปทุบหน้าให้พี่เอ
ไม่
ชื่อก็ไม่ยอมเปลี่ยน
ชื่อก็ไม่ยอมเปลี่ยน
หน้าก็ไม่ยอมทุบ
แต่ก็ไม่ต้องทุบไหมอ่ะ
เออก็รออยู่
ใช่
มัน
แล้ว
แต่ของพี่เอเหนือฟ้า
ไม่มี
เอ
ยังมีฟ้าไงเอเอไม่
เอจับทุบหมด
ยังไงยังไง
ยอมไง พี่หมอนึกออกก็เอเอไม่ยอมไงเอเอก็บอกว่าอูถ้าตานิดนึงจะเลิศมากเลยนะลูกไอ้เนี้ยเอออูก็บอกว่าพี่เอครับเออบ้านผมอะครับเป็นนักธุรกิจ
อ่า
อืมอืม
เขาเชื่อเรื่องเออเนี่ยครับ
โง่
ฮวง
ที่
โง่เฮง
จุ้ย
เอออะไรอย่างเนี้ย
ฮวงเฮง
เอาง่ายๆคือพี่เอเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยจับเด็กไปพันพักก๊อตที่สิบยี่สิบคนที่
อืม
ใช่
เกาหลีแล้วมานั่งกินบะหมี่กันมันเหมือนโรงพยาบาลอะ
ใช่
นางเช่าอพาร์ตเมนต์อะ
ใช่เช่าเช่าเป็นเหมือนกับ
เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่แล้วก็กลับมาสิบคนอะอย่างน้อยมันจะมีดาราสักสองสามคนที่ดัง
ใช่ใช่ใช่
อืม
อีกเจ็ดคนมันจะไม่ดังเอก็นั่งร้องไห้ไป
ใช่ ต้องนั่งร้องไห้ไป
บางคนเออทำให้เขาเสร็จจน modify เขาเสร็จปุ๊บเขาดังแล้วก็
ครับ
bye
bye
ค่าย ยาย
bye bye bye
bye
ค่าย
พรุ่งนี้เอเห็นเขาในละครเอทำยังไงคะ
ไป
เออนั่งร้องไห้ค่ะเอก็ต้องทำตัวเองยังไงให้มันดังเท่าเขาแล้วเอจะได้เงินจากตัวเองไม่ต้องไปขอ
ร้องไห้
เออ
เขาเว้ยเดี๋ยว
ปรากฏว่าหนูเป็นคนแรกที่เขาไม่ทำไมหนูถึงไม่ยอมทำตามพี่เอวะ
เออเอออยากรู้เหมือนกันเนี่ยอยากรู้เหมือนกันเอออยากรู้ไหม
ไม่ยอมทำหน้า
คือส่วนส่วนตัวคือ
เออ เออ
ไม่ได้อยากทำด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากเปลี่ยนหน้าตัวเองแล้วก็
อืม
คุยกับที่บ้านด้วยครับคือที่บ้านเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยอยู่แล้วเขาบอกว่าถ้าจะทำก็คิดดูดีๆว่าเราอยากทำจริงๆหรอ
อืม
ซึ่งความจริงอูกลับมาคิดอูก็ไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนหน้าตัวเอง
มันทำไปแล้วมันกลับมาไม่ได้นะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมติทำปุ๊บเราจะหล่อแบบเข้มเราจะหล่อแบบ
มันเหมือนเดิมไม่ได้นะ แล้วทุกวันนี้ไม่รอเหรอ
มาทุกวันนี้ก็หล่อมันจะหล่อ
รอแล้วรออีก
น็อต วันนี้มันจะต้องหล่อสุดคือจมูกจะวันนี้ดารามันจะต้องแบบครบสุดอะ
นี่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วไงว่าไม่เปลี่ยนชื่อไม่ทำหน้าก็ดังก็
อืม
อ่
ดังมาก
ค่ะเนี่ย
า
ได้อ่ะเออ
เนี่ยก็ก็ดวงเนาะดวงเนาะ
ครับใช่
ดวงแล้วล่ะทั้งนั้นน่ะ
ดวงเนาะ
อะไรทำให้อูแบบตัดสินใจเราไปเรียนเมืองนอกเมืองนาเราก็มีอนาคตทางธุรกิจที่บ้านเยอะแยะมากมายอะไรตัดสินใจว่าเอามาอยู่กับพี่เอแล้วก็ลงมาอยู่สู่วงการ
กับ
อืม
บันเทิงได้เพราะอะไร
คือจริงๆแล้วตั้งแต่ช่วงมัธยมอูเคยมีถ่ายแบบอะไรบ้างแล้วก็คือสนใจวงการ
ครับ
เล็กๆน้อยๆอย่างเนี้ยค่ะ
บันเทิงอยู่แล้วแต่ว่าแค่ ช่วงนั้นที่บ้านก็ยังไม่ได้เห็นด้วยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเรายังเด็กไปแล้ว
อืมอืม ครับ
เรายังไม่พร้อมเขาเลยแบบโอเคไปเรียนก่อน
อืม
แล้วอยากจะทำค่อยมาทำ
คือทำหน้าที่ของลูกให้สมบูรณ์แบบให้เสร็จก่อน
ใช่ครับ
อ่าเมื่อเราเสร็จหน้าที่ของลูกแล้ว
แต่เหมือนห้องที่อูเรียนห้องเรียนอูมีเด็กในสังในห้องเรียนอยู่วงการบันเทิงกี่คนนะคะ
ครับ โอ้ถ้าเป็นรุ่นของอูก็มี ไบรท์ครับ
เอาไบรท์
ไบร์ท
ใบก็รุ่นโอ
ใช่ค่ะเนี่ยเขา
มี
ไบรท์วชิรวิทย์
คือรุ่นเดียวใช่
ใช่ครับ
เออ
ค่ะแล้วก็อีกคน
มีกราฟ
อ๋อกราฟ
กราฟค่ะ
อ๋อเห
ใช่
อ๋อไบรท์กับกราฟก็ถึงเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆถูก
รอ
ก็เลยมีรูป
ต้องไหมลูก
ใช่ครับ
วันล่าสุด
ก็เป็นหนูด้วย
ใช่แล้วก็มีสกายอีกครับรุ่น
กีฬาจุฑาตุรมิตรเนี่ย
อ๋อมีสกายด้วย
ใช่ สกายเคยอยู่ห้องเดียวกันครับ
โอ้
แต่ว่าไม่ค่อยได้คุยกัน
เมื่อเล่นละครปุ๊บก็ในตอนนั้นที่มากับพี่เอที่มาหลายๆคนตอนนั้นก็เริ่มถ่ายแล้ว
ใช่ ค่ะ
ตอนนั้นถ่ายแล้วครับ
ปรากฏละคร on air ไปชีวิตเปลี่ยนไปไงบ้าง
ก็ รู้สึกว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงแรก ๆ ด้วย แต่ว่าก็มีคอมเมนต์แล้วก็ในโซเชียลก็มีชื่อเราเยอะขึ้นก็รู้สึกดีใจครับที่คนติดตามละครแล้วก็
อืม
enjoy กับละครก็รู้สึก happy มาก
แต่เรตติ้งดีมากนะเรื่องเนี้ยถ้าพูดถึงเราดูเรตติ้งของทุกช่องอะ
เรตติ้งดีเรตติ้งดีใช่
อันนี้ดีเลย
สำหรับละครที่เด็กใหม่หมดเลยไม่มีตัวแสดงที่เป็นพระเอกนางเอกที่เป็นคนที่ดังอยู่แล้วอะค่ะกับเรตติ้งเกือบ
ใช่ อืม
เย่
จะห้า
เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนที่คลั่งรัก
ร้องไห้ อ๋อ
ฮะ
ๆ คลั่งรัก
ข้างรักเลยเหรอ
เนี่ยวันนี้ก็บอกถึงคลั่งว่าคลั่งรักแบบสุดๆถ้าสมมติมีแฟนจะคลั่งรักขนาดไหน
คลั่งรักอะไรครับ
รักรักอะไร
ก็
แล้วก่อนสิเดี๋ยวค่อยฟัง
รักปลา
ถ้าสมมติมี
ก็ถ้ามีแฟนก็ค่อนข้างที่จะ take ติดครับค่อนข้างติด
ติดแฟนไหม เวลาที่คุณดูแลแฟนคุณยังไงถ้าสมมติมีแฟนสักคนหนึ่ง
ก็คงพาเขาไปกินอะไรอร่อยๆ พาเขาไปทำในสิ่งที่แบบเขาอยากทำ
อืม
แต่ทุกวันนี้
พาไปเที่ยวทะเล
พาไปเที่ยวทะเล
ใช่
ใช่
แล้วทุกวันนี้
ทุกวันนี้ไม่มีครับไม่มีแฟนเลย
ไม่มีก็เลยบอกเป็นคนที่คลั่งรักปลา
ใช่ครับ
ชอบปลาสัตว์เลี้ยงคือชอบปลา
ชอบปลา
ปลาอะไรเนาะ
อะไร
เป็นปลาคราฟแล้วก็เป็นปลาอเมซอนที่เป็น
ปลาช่อนอเมซอนนะ
ใช่เป็นตระกูลพวกนั้นเป็นปลาอเมซอนที่ตัวใหญ่ๆเลยครับ
ก็คือเป็นคนที่ชอบเลี้ยงปลาเนาะ
ใช่ครับ
เออแปลกเว้ย
เพราะฉะนั้นก็เลยว่าเป็นเป็นคนที่ชอบ อยู่กับปลาได้ทั้งวัน
อยู่ได้ทั้งวันครับ
เหมือนเราไปบิ๊กซงอาจจะเห็นมีเลี้ยงปลาหน้าบิ๊กซงอ่ะพี่พี่มดดำปกติหน้าหน้าซุปเปอร์แบบนั้นเขาไม่เลี้ยงปลานะแต่หน้าซุปเปอร์พี่อู๋เลี้ยงปลา
เออเออเออ ปลาตัว
ปลา
เฉยเลย
ใหญ่
คาร์ฟ
ใช่ใช่ที่บิ๊กคงสมุทรสาครนะ
นี่ไง ฮ hobby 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 นางพระเอกสมัยนี้ก็ต้องแบบเลี้ยงปล
ใช่ครับเออจะ
เลี้ยงปลาคาร์ฟนะ
า
อ่าใช
ใช
ไม่ใช่ปลาซิวปลา
่
่
สร้อยนะปลาคาร์ฟ
ใช่เนี่ย
hobby
ๆปลา
ค่ะ
นะครับ
ช่อนปลาช่อนอเมซอนเธอ
hobby พระเอกรุ่นพี่น็อตเลี้ยงอะไรคะ
เลี้ยงตัวเองเหรอครับ
เออ
วันนี้เมื่อเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงแล้วรู้สึกว่าอะไรที่ยากที่สุด
ที่ยากที่สุดเหรอครับ ของอูน่าจะเป็นการเริ่มต้นนะครับ ช่วงแรกที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการแบบถ่ายทำหรือว่า
อืม
ทำอะไรในวงการมาก่อนเลย จุดเริ่มต้นก็คือ เรารู้สึกว่าอูจะต้องเรียนการแสดง เราต้องเรียนการถ่ายรูป เรียนร้องเพลงซึ่งก็โชคดีที่ได้พี่เอมา
อืม
support อยู่
อืม
ส่งครูทุกวันเลย
เรื่องนี้เป็นรีเมคป่ะพี่ละครนี้
เมื่อก่อนชื่อเงารักลวงใจค่ะ
เมื่อก่อนใครเล่น
ใช่ครับ
เมื่อก่อนณเดชน์หมากกุ๊บกิ๊บแล้วก็มีณัฐวราเป็น
โอ้โห
อ๋ออ๋อ
เด็กใหม่
เด็กพี่
อ๋อ
พี่เอทั้งสี่คน
เอหมดเลย
สิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ค่ะสิบห้าปีที่แล้วน่าจะสิบห้า
แล้วมันกดดันไหมเราต้องมารับบทของซุปเปอร์สตาร์นะปัจจุบันเนี้ย
เออเนี่ยเนี่ยค่ะคือบทที่อูเล่นน่าจะเป็นบทที่พี่หมากเคยเล่นเอาไว้ใช่เปล่าคะ
คือ อูพูด ใช่ครับใช่
แล้วหน้าคล้ายๆกันเลย
ขอบคุณเนี่ยพี่มดดำ
เออ
พูดจริงๆเลยคืออูไม่รู้สึก กดดันขนาดนั้นครับ เพราะว่าอูก็ไม่ได้กลับไปดูย้อนหลังด้วยแล้วอูว่า
ค่ะ
อู๋ว่าทำหน้าที่ของอู๋ให้ดีที่สุดอู๋ทำใน part ของอู๋ให้เต็มที่ที่สุดในด้านของการทำการบ้านกับตัวละครอู๋คิดว่า
อืม
แค่นี้อู๋อู๋อู๋
โอ้ดี
คือหน้าที่ของเรา
ครับ
แล้วธุรกิจที่บ้านอ่ะคิดจะกลับไปทำต่อไหมหรือมันสามารถทำควบคู่กันได้
เอ่อความจริงตอนนี้ก็คือโฟกัสกับงานในวงการบันเทิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่บ้านก็คือเขาก็เข้าใจแล้ว
ให้พี่ชายดูแลไปก่อน
Support
พี่ชายเขาก็ดูอยู่
หนูมีพี่น้องกี่คน
ค่ะที่บ้าน
มีสี่คนครับ
อ๋อมีพี่น้องสี่คนโอเค
โอ้ อืม
ก็ธุรกิจที่บ้านให้พี่ชายไปก่อน
พี่ชาย
ใช่
รู้สึกกำลังสนุกกับวงการบันเทิง
กำลังสนุกครับใช่
คุณเอยังเหลืออีกกี่คนอย่างที่จะค่อยๆวันนั้นเปิดมาสักสิบกว่าคน
วันนั้นเปิดตัวเจ็ดคน
วันนั้นมาเป็นเจ็ด
เออ
ก็เลยวันนี้เอาอูมาให้เห็นเลยว่าพี่มดดำว่าพี่เปิดตัวแล้ว
คนเนาะ
คือต่อไปที่ขายถึงคนไหนละครออกมาเอเอจะพามาอย่างเงี้ยเหรอ
ประสบความสำเร็จขนาดไหน
ใช่
ใช่จะพามาหามดดำหมดเลยเพราะคนไหนมดดำ
ไล่เรียงทีละคน
อะไรนะ
รัก คนไหนน้องมดดำรักคนนั้นก็ดังทุกคนเหมือนกัน
เอางี้ถ้าอย่างนั้น พี่เอ
ค่ะ
กล้าเล่าความรักตัวเองไหมล่ะ
ความรักของตัวเองอย่าเลยค่ะพี่มดดำค่ะอย่างเงี้ยค่ะถ้าพี่เอเล่าความรักของตัวเองพี่มดดำก็ต้องเล่าความรักของตัวเองแลกกันคนละเรื่องคนละสวนกันคนละหมัดเลยค่ะ
เอางี้เอาถามงั้นงั้นมดดำไม่ถามเนาะขอถามได้ไหมเอาจริงที่ถามอยากรู้จริง
พี่น็อตอย่าพี่น็อตพี่เอเขิน
เราจะไม่พูดฉันจะไม่ยุ่งจะจะไม่
เออ
พี่น็อตเขินนะพี่น็อต
เราเราจะไม่ยุ่ง
ไม่เอางี้พี่เอก็อยู่กับพระเอกระดับต้นๆของ
ใช
ค่ะ
ประเทศเนี่ยเด็กพี่เอหมดเลยนะ
ฉัน่เงียบนะเอเอฉันไม่เกี่ยวนะ
พี่มดดำอ่ะพี่มดดำอ่ะลากพี่เอมาตีอีก
อ่ะ
แต่อยากรู้ไงเรา
แล้ว
ไม่
อยากรู้จริง
เออซึ่งซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าเด็กพี่เอเนี่ยคือทั้งหล่อ
ค่ะ
ฉันเล่นโทรศัพท์ก่อนนะ
ทั้งสวยอ่ะ
เออพี่มดดำมากช่วยพี่เอด้วย
ไม่เดี๋ยวที่ฉันช่วยตอบ
เอออยากรู้ว่าจริงๆนี่จริงๆเลยมันทั้งหล่อทั้งสวยอะเราแบบ
ค่ะโอเคโอเค โอ้ตายแล้วพี่มดดำอ่ะเอารูปให้ดูอีกแล้วเนี่ย
นี่แฟนเหรอแฟนเหรอไหนดูหน่อยดูหน่อย
คนที่หลงรักเหรอ
ไม่ค่ะเป็นเป็นคนของพี่มดดำค่ะพี่เอไม่ได้เห็นเลยแต่พี่มดดำมันต้องไปดูคือความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของ
คนที่เราเคยหลงรักเหรอ อ๋อ อืม
อ้าวนางเอกอีก
อ่
มนุษยชาติไอ้เนี้ย
แล้วขับ
า
ขับไฟเดย์ใส่กู
ก็ตอบแบบนางเอกอีกแล้ว
ไม่ไม่
แล้ว
พี่มดดำตอบ
ไม่ไม่เอาเอา
ๆไม่
แบบนางเอก
งี้เอา
ไม่พี่
อีกแล้ว
งี้ไม่ไม่เอางี้
เอ
อ่ะ
คืออย่างที่บอกว่าผู้ชายในบ้านพี่เอ็มมันหล่อ
เคย
อ่ะ
ไม่ใช่ในบ้านเคยร้องไห้กับเขาไหม
ผู้หญิงมันสวย เคยร้องไห้กับผู้ชายเหรอ
ก็มีบ้างนะเป็นเรื่องปกติพี่น็อตขา
เคยหลงรักเด็กของเราเองบ้างไหมเอาจริง
อ่ะมันเป็นเรื่องปกติ
เด็กตัวเองไม่ค่อยหลงรัก
เออ
เหมือนกับบางทีเด็ก
เพื่อนเด็ก
เออเพื่อนเด็กอะไรแบบนี้เราก็ต้องมีหลงรักบ้างอย่างเงี้ย
อ่าเราหลงรักเพื่อนของเด็กเราอย่างเงี้ย
เด็กในบ้านไม่หลงรัก
จริงๆอ่ะ อ่ะพูดตรงๆนะสเปคผู้ชายของพี่เอที่พี่เอชอบเลยอ่ะคือแบบไหนรู้เปล่าคะ
แบบไหนคะ
นั่งอยู่ข้างขวามือพี่เอ เนี่ยค่ะใช่
อ๋อชอบอู๋
ใช่พี่เอชอบคนที่เป็นลูกเจ้าของห้างไอ้เนี้ยชอบ
นางชอบอย่างนี้
เจ้าชาย
ตีไอ้เนี้ยเออเป็นเจ้าชายในละครเพราะเราเป็นแค่สาวสวนยางไอ้เนี้ยถ้าสาว
ที่เป็น นางเอกเกาหลี อ่า
เออ
สวนยางได้มาเจอลูกเจ้าของห้างอ่ะมันน่าจะเลิศนะละครเรื่องนี้ตอนจบคนน่าจะ happy ไอ้เนี้ยเขาไม่เอาอะสิพี่มดดำเราเลยทำได้เป็นแค่ผู้จัดการไอ้เนี้ยค่ะ
แล้วเขาจะเอาเราไหมเอเอ
เออ
แล้วเดี๋ยวให้เขาไปแต่งงานกับคนอื่นไปไอ้เนี้ยแล้วเราก็นั่งมองในวันแต่งงานแล้วก็น้ำตาไหลแล้วก็ใส่ซองหนาๆไปให้แล้วก็ยิ้มแล้วก็มีความสุขแค่นี้ค่ะความสุขของมนุษย์อะไม่เห็นต้องอะไรมากเลยอะคุณหมอว่าเปล่าเห็นคนอื่นมีความสุขอะบางทีมันฟินกว่าตัวเองมีความสุขอีกนะ
เอาที่ผ่านมาเคยหลงรักคนอื่นบ้างไหมใน
นางไม่ตอบหรอก
นางไม่ตอบหรอกเพราะว่า
อ้าว ไม่ใช่ย้อนคำ
เอาได้แล้ว ไป
คำถาม
ลืมตัว
ถามไปจ้ะ เคยแบบอ้าวอย่างเงี้ย
นางไม่ตอบหรอก
ไม่ตอบ
วันนี้ยังยอมรับว่าอ่านหลงรักโอ้
เออ
ไม่ค่ะคำว่าหลงรักนี่
สเปคสเปคแล้วกัน
มันไม่ใช่
ก็คืออูด้า
สเปคเออ
นางจะโปรโมทเด็กนางก็เลยบอกหลังหลงรักอูไง
หล่อ ใช่
อ๋อ
ดูบ้างไม่ออกเหรอ
เอาไม่ต้องเด็กในสังกัดก็ได้เราเคยมีความรักไหมที่แบบ
ค่ะ มีมีค่ะพี่น็อตขาก็มีบ้างเป็นคนจริงๆไอ้นี้พูดตรงๆนะเป็นคนชอบชอบคนในเครื่องแบบ
อ่า
ไอ้นี้พูดตรงๆชอบของหลวงนะคะ
ของหลวง
ใช่ค่ะก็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 มีมีมี
อ้าวทำไม
เคยมี
แล้ว
เธอเปลี่ยน
างมีไหม
เขา
กูเคยชอบผู้ชายคนเดียวพี่เอ
ใช
อ้าวเหรอ่
วันดีคืนดีผู้ชายคนนั้นน่ะไปเป็นพระเอกแล้วด้วย
เออ
อุ้ยตาย
ใช่
ไปเป็นพระเอกช่องเจ็ดด้วย
ใช่
ตอนนั้นกำลังจะถ่ายละครแล้วนะเอเนาะ
ใช่
มึงกำลังเป็นพระเอกอุ้ยพี่เอผู้ชายของเรากำลังจะไปเป็นพระเอกแล้วเป็นยังไงสักพักผู้หญิงแม่งเก่งกว่าเธอ
เออ ปาด
ส่งแฟกเข้าห้องคุณแดงอะมึงส่งไปห้องคุณแดงสุรางอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แฉพฤติกรรมผู้ชายคนนี้ว่ายังไง
หมดเลย
เจ๊
ใช่หมดเลย
จริง
เลยไม่ได้เป็นพระเอกเลยเหรอ
จริงๆพี่เอกับพี่มดดำ
เออ
จริงเหรอ
จับมือกันช่วยผู้ชายแล้วก็ปรากฏว่าผู้หญิงร้ายกว่าครับพี่อู
จริง เราพยายามสร้างภาพผู้ชายคนนี้ดีนะรุ่นพวกมึงเลยที่เกือบได้เล่น
เหรอ
ใครอ่ะ
ละครร่วมมันแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงเหรอ
จริงค่ะพี่เอมี่ค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เออ ถ่ายแล้วด้วยเอเอถ่ายแล้วเนาะ
ไม่รู้จักไหมคะพี่เอ
ไม่รู้จักค่ะน่าจะถ่าย
ยังไม่ได้เป็นดารา
เอถ่าย ถ่าย
ตอน
กำลังจะ
ถ่ายแล้ว
นั้นเข้าไป casting เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ลงลงละคร
ได้เป็น
เพราะเอเอเป็นคนพาเข้าช่องเจ็ดเธอ
แล้วเดี๋ยว ใช่แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นกว่าสิบกว่าปีแล้วค่ะคือพี่เอกับ
อ่ามันนานมาแล้วล่ะ
จะยี่สิบปีแล้ว
พี่มดดำพี่น็อตต้องเข้าใจว่าเรารู้จักกันมายี่สิบกว่าปีอะค่ะอะไร
เข้าใจป่ะว่าเด็กหล่อมากอีน็อตตัวสูง
แล้วคนนั้นก็ไม่ได้เป็นเลยเหรอ
ไม่ได้เป็นนะครับ
เท่าแต่สมัยก่อน
โอ้
โอ้ยเคยเดินแบบกับอีน็อตอยู่ค่ะ
ใช่เคยเดินแบบด้วย
ค่ะ
อ้าว
กันเคยเดินแบบด้วยกันนี่
เออ
เหรอ
เดี๋ยวค่ะ
เพื่อนพี่เปล่า
เออปรากฏว่า
เอ้ย
มันก็เลยเป็นพระเอกพระเอกตอนนั้นมีวินเวีย
วีนเวีย
อ๋อรุ่นนั้น
แล้วอีกคนคนเนี้ย
ใช่มีน็อตวัชรบูรณ์อย่างเนี้ยพี่มดดำจำได้ใช่ป่ะ
เออไอ้โน้ตวัชรบูรณ์
เออ
ใช่
เออแล้วจะกำลังจะมีคนเนี้ย
เออ
กำลังจะเล่นละครอยู่แล้วอะ มึงคิดดูผู้หญิงเก่งเก่งคือ
ส่งแฟก
กูขอบอกว่าเก่งแบบเก่ง
แปลกไปห้องคุณแดง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหเข้าใจแฟกไหมแฟก
แฟก
เข้าใจ
มึงรู้จัก
คือ
แฟกไหม
แฟกไหม
รู้จักครับ
เครื่อง
ยุคยุค
รู้จักครับ
สื่อสารฉันรู้จักกัน
หลงแฟกเกิดทันไหมครับ
ที่ส่งเอกสาร
เข้าใจป่ะ
แฟกคือ
ไม่
และปริ้น
เทละเทละ
เข้าใจ
แฟกอะมันส่งไปแผนกนู้นแผนกนี้ก็ได้เยอะ
เออแต่นี่ส่งเข้าห้องคุณแดงเลย
มึงส่งแฟกเข้าห้องคุณแดงสุรางเปรมปีอะ
สาธยายสรรพคุณของผู้ชายคนนี้
โอ้โหยาวเหยียดเลยเช้ามาเอถูกเรียกด่าแต่เช้าเลยเนี่ย
เอาใครมาให้เนี่ย
มึงเอาไก่
เข้าห้องเย็นไปเลย
เอก็โทรไปหามดดำไหมเพราะมดดำฝากมาอีกที่นึง
เออ
สรุปเขาไม่ได้เป็นดาราเลย
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
จบเลย
ค่ะใช่ใช่